สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ที่รายการ Hikaru Thailand Gaming นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีเกมเกมหนึ่งมาให้ดูครับ ตอนนี้เกมนี้ชื่อว่า Otomedius นะครับ ซึ่งเหมือนแนว Gradius นั่นแหละครับ แต่เป็นแบบน่ารักนะครับ ใครอยากจะได้เกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันครับ โอเค จริงๆ เกมนี้ผมบันทึกเสียงไปแล้วแหละ ตอนที่ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะ แต่ว่าถ้าเกิดมาเล่นในคอมมันจะเปิดเลยอะแต่นี่ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งบันทึกเสียงไปแล้ว แต่เสียงมันไม่ค่อยชัดเจนก็เลยต้องบันทึกอีกทีนึงโอเค เลือกไปเลยครับ เลือกตัวครับ โอเค โอเค อีกสองคนนี้ยังไม่ได้ครับ โอเค เอาลองเอาคนนี้ก่อนแล้วกัน เยี่ยม ค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวเกมนี้ เลือกด่านครับ โอเคมีโหมดเดียวไปกันเลย โอเค เยี่ยมมากเลยเกมนี้ซึ่งไปเจอมาผมก็นึกว่าเป็นรูป art นะเนี่ยที่เป็น รูปเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวรูป art เป็นรูปไงเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งเกมจริงมันจะเป็นของ Xbox 360 นะครับ เอา กินโยเกิร์ตไม่ได้เอาช้อนมาอีก โอ้ อันนี้ผมบันทึกเสียงไปแล้วครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด เขาต้องเรียกว่าผม อัดไว้แล้วนะครับ แต่ว่าผมบันทึกเสียงที่หลัง พอดีว่ามันไม่ชัดเจนนะตอนเล่นในโน้ตบุ๊กผมก็ใช้ไมค์อันเดียวกันนั่นแหละ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เขาสวยงามทีเดียว โอเค ทะเลเลยทีเดียวครับ โอ้ เป็นโอ้ปลาบินได้ <laughs> ปลากระโฮบินได้คนไทยชอบเรียกไม่ใช่นะมันไมค์ครับ <laughs> ขอยืมมุกลุงพีมาเล่นหน่อยครับ โอเค ที่เก็บมันเป็นคือคะแนนเสริมแค่นั้นเองครับ โอ้ ดื่มน้ำจิบน้ำไปด้วยชื่นใจมาก ถ้าเกิดมีเสียงพัดลมขออภัยด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมต้องมีเสียงพัดลมด้วย เพราะว่าร้อนมากอะตอนนี้ หน้าหนาวแทบไม่ต้องเปิดพัดลมเลยเหมือนอีคลิป UN Scorcher ที่เป่ามือไปด้วยอะ <laughs> มือสั่นเลย เติมสเก็ตว่ามันอัพได้แค่เลเวลเดียวนะครับ พวกอาวุธนะต้องเป็นแบบมันชื่อว่าอะไรนะของ Xbox 360 นะ โอเค ระเบิดแตงโม โอเค บอสตัวแรกครับ โอเค โอเค มาแล้วครับ ก่อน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  โอเค โอเค เรียบร้อยครับ โอเค นี่บาเรียนี้มันคงมีให้แล้วครับ แต่ว่าช่องสุดท้ายมันจะใช้แอนตี้บีตัว B 2ตัวนะครับ ซึ่งเป็นแบบระเบิดนะครับ เปิดทำลายล้างทั้งจออะไรประมาณนี้โอเค โอ้ย เต็มเลยทีเดียวพีคเลยทีเดียว เพราะนี้ว่าใส่ sound effect รอไว้ก่อนแล้วนะครับ ไปถึงของในเกมนะ ซึ่งสังเกตว่าจะมีหลอดเลือดด้วยนะครับ หลอดพลังของบาเรียเรานั่นเองนะครับ ผมข้องใจทำไมพวกเกมซีรีส์นี้โดนฉากทำไมต้องตายด้วยทำไมอันที่เป็นสามมิติทำให้ไม่ตายไม่ได้เหรอ แต่อันที่เป็น สองมิติก็ตายไปเถอะแต่ว่าสามมิติไม่ต้องตายก็ได้ ขนาดอาร์ไทยังไม่ตายเลย เวลาโดนฉากอะ โอเค เอาเถอะก็ว่าไป ขนาดน้องผมคนนึงยังบ่นเลย โดนฉากที่นี้ตายแล้วอะไรประมาณเนี้ย โอเค โอ้ย โดนอีกแล้ว เพนกวินบินได้ปลามาอีกแล้วครับ และมีน้องอีกฝั่งตรงข้ามบอกว่า มันคือฉากเหรอไอ้ด้านหลังอะใช่สิ เขาเกมเขาสุดยอดอยู่อะ เขากลัวจะหนักเกมอะไรประมาณนี้ เรียกว่าเป็นรู้ดีเลยก็ว่าได้ บอสครับ โอเค มีจอ
No, God!
เจอเงือกเลยทีเดียว
No, God, please, no!
นี่พาราดิอุสนี่นา <laughs> หัวเราะสะใจมาก มาเป็นแมวน้ำเลย โอเค นี่เอาไป บึ้มเกิดเป็นโกโก้ครั้นนะมีพุ่งใส่มีพุ่งใส่ โอเคโอเคทิ้งระเบิดใส่โอ้ยเอา โดนน้ำก็ไม่ได้ด้วยนะอันเนี้ยเพราะผมลองไปแล้ว โอ้ย เอานี่ไปเอาโกโก้ครั้นไปกิน เอาปล่อยผิดจังหวะ โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เรียบร้อยแล้วครับ ฮ่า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  ยังมีพูดต่อซ้ำอีก โอเคคะแนนบานเลยครับ ด่านแรกก็ค่อนข้าง ผ่านได้ ดีหน่อย โอ้
อ้าว
<laughs> ทำหน้า ผมไม่ชอบหน้าอย่างนี้เลยอะโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาเข้าไป เอาด่านต่อไปครับ โอเค เดี๋ยวดูสิ โอเคไงนะเอ้ย ผมยังไม่ได้เลือกเลยอันนี้ ผมจำไม่ได้ว่าต้องเลือกยังไง <laughs> พอดีว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นาน พอตอนที่โหลดล่าสุดก็ อย่างที่รู้กันว่าเปิดเลยอะคอมผมอะ มันเร็วเวอร์อะ เสียงบีบแตร โอเคนะอย่าเพิ่งมีคนมาขัดจังหวะนะ ถ้ามีคนจังหวะนี่เสียเลยนะวิดีโออะไม่ใช่วิดีโอเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าบันทึกอยู่นี่เสียเลยเนี่ยขี้เกียจคัดด้วยผมอะ โอเค มักจะไม่คัดครับถ้าเกิดใช้บันทึกเสียงนะ โอเค ใช้สุดท้ายเพื่อเพิ่ม2หลอดนี้ โอเค โอเค สวยงามมาก Laser Active หรือเปล่าเนี่ย มันจะเป็นเกมแบบเก่าๆแบบแผ่นเบลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย แบบฉากหลังมันจะเป็นวิดีโอ background อย่างเงี้ย ประมาณนั้น รู้หมดเพราะดูไอ้ channel หนึ่งบ่อย โอเค พีระมิดเลยทีเดียว โอ้อยู่ใน โลงศพเลยทีเดียว ผมไปอยู่ในทำไมในนั้น ไม่ใช่ละ โอเค โอเค ตัวแดงครับ เอาของเพิ่มเร็ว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  โอ้ย โอ้โห โอ้ต้องทำเป็น double เลยทีเดียว โอเค โอเค โอ้ย โดนบ่อย แต่นั้นก็เติมช่อง นายเอาไป บึ้ม เกิดเป็นโกโก้ครั้น <laughs> โอเค อยากกินโยเกิร์ตมาก โอ้ย อะไรเข้าปากไม่รู้ เยี่ยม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  โอเค โอเค เข้ามาข้างในแล้วครับ ทุยดีล้วนๆ โอ้ อันสีดำทำลายไม่ได้ โอ้โห มันโดนมัน โอ้ มันมารัวๆครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันมารัวๆครับ โอเค โอ้ย มันเจ็บจุงเบย เธออย่างนี้มันเจ็บจุงเบย มันโดนบ่อยจังเลยนี่ คอยคอยก็ได้ครับ พอเหอะ โดนอีกบ่อยจัง ค่อยๆหน่อยเซ่ โอ้เพลงก็สะใจอยู่นะเพลงนี้ โอเค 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 จะรอดไหมเนี่ยอันเนี้ย ผมว่าไม่น่ารอดอ่ะ โอเคทำลายได้ ทำลายดีนะที่เป็นแค่สีดำธรรมดา ดีที่ไม่ใช่สีดำอ่ะ โอ้ ต้องใช้เลเซอร์เลยทีเดียวทะลวงเลย สำหรับเกมนี้ที่ผมไปลองดูเวอร์ชันที่เป็น Xbox 360 นะ ถึงแม้ว่ามันอัพได้ เลเวลต่อได้ แต่มันมีการลดลงด้วย ใกล้ถึงบอสแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง ตอนนี้ยังไม่ถึง มาเป็นศิลาเลยทีเดียว โกโก้ครั้น โกโก้ครั้น โอ้ โอ้ เยี่ยม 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 ตอนนี้ยังเหลือเฟือ พอสู้กับบอสได้ โอเคโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอด ถ้าเป็น Evolution ของ F 2 0ได้มันใช้ Frost ได้ไปนานๆแล้วแหละ โอเค เยี่ยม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  จิบน้ำก่อน ต้องกินน้ำไปด้วยเลยเพราะว่าเดี๋ยวคอแห้งได้แน่นอนจะพูดตายเชลเวอร์ไป ติดปากแม่มาไม่ใช่หรอกเขาพ่อชอบพูดปัดมาอย่างเดียว โอเคโอ้ย เอา บาเรียหายไปแล้วครับ คือห้ามโดนอะไรเด็ดขาดแล้วตอนนี้ โอเคโอเคโอเคโอ้ย โอเค โอเค เกิด มีเมาส์ขวางอยู่ขออภัยด้วยครับพอดีว่าลืมปิดเมาส์ครับไม่รู้พูดไปหรือยังนะก็ลืมเหมือนกัน โอเค บอสมาแล้วครับ
我ら築き上げし文明の力、
โอเค
思い知るがいいわ。
มาเป็นเรือเลยครับ
来たれ、
โอเค
ブルースネーク。
โอเคโอเค ป้าบเรียบร้อยครับอันแรก โอเคเอาอีกต่อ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  โอเค โอเคครับโอเคครับโอเคโอ้ย
No, God! No, God, please, no!
โดนเลยทีเดียว ยังไม่จบครับยังไม่จบมีต่อครับ โดนอีกครับ นี่ครับ
本当に恐ろしいのはこれからよ。
นี่ตัวจริงครับ
よけ何
โอเคโอเคโอเค
無礼者、身の程を知れ。
โอเคโอเค จัดการมันจัดการมันจัดการมันใช้วิธีนี้แหละ มีปืนธรรมดาแล้วก็เหลือเฟือ โอเค โอเคเยี่ยม เออ <laughs> เสียงดีเวอร์ โอเคโอเค เป็นไงบ้าง
Mission complete。
ผ่าน ครับ
作戦完了。
โอเค แหมหน้าตาย
やっぱり私には無理なの。次のミッションに向かってください。
<laughs> ไม่ต้องแคร์อะไรไม่แคร์อะไรไม่ต้องแคร์ผมใช้แป้งเด็กแคร์ตางูผมรู้คุณก็ใช้ไม่ใช่ละ
おかえりなさい。
ตามเถอะ ด่านนี้เลย
地を選んでください。
เอิ่ม
地球にタッチしてみて。
นี่เลยทีเดียว น้ำอีก <sighs> ต้องเดินไทยมานะกินน้ำทุกช็อตเลย
お待たせ。
โอเค ผมกะจะเอาด่านในเมืองนี่เป็นด่านที่2แล้วเนี่ยเพราะโดยดีไปดูมาด่านในเมืองเป็นด่าน2โอเค ซึ่งทำมาได้สวยเลยทีเดียว เร่งน้อย ไอเสียงแกร็บแกร็บคุณไม่ต้องสงสัยผมดีดไอ หวีผมเล่นนะครับ พอดีมือมันว่างไงไม่ใช่หรอกครับ หรือว่าบางทีตอนที่ผมไม่ได้ ถ่ายตัวเองนะยังไม่มีหรอกครับเรื่องถ่ายตัวเองอะ ผมชอบทำมือไปเรื่อยๆไปเรื่อยอะ ไม่รู้เป็นไรแบบไปชินมาจากการ present อะไรสักอย่างอะ โอเค มา สวยงามมาก โอเคโอเค โอเคตอนนี้มีคะแนนป้าบเก็บโอ้ย ซาลาแมนเดอร์เนี่ย โอเคโอเค
これでも
โทษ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  โอเค โอเค โอ้ยคัน คันจังเลย หรือว่าจะคันหูมากกว่าไม่ใช่ละ โอเค ใช้โปรแกรมนี้ present มันค่อนข้างจะ lag นะครับ พอดีว่า ดีนะที่ลดความ lag ได้ด้วยโปรแกรมแฟบจริงๆในโน้ตบุ๊กไม่ lag นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปิดแฟบปุ๊บตั้ง30 frame rate ปุ๊บ โคตรช้าเลย ไม่ทะลุ โอ้ย ไม่ทะลุหรอกครับ ที่จะให้ทะลุได้ก็ มันไม่ใช่ภาคเก่า ผมต้องตั้ง frame rate สูงๆเลยวิดีโอเนี้ย พอดีว่ากลัวมันจะอืดเกิน แต่ว่าเล่นในคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ผมอะต้องตั้งประมาณให้ความเร็วเกมมันปกติ ถ้าเกิดไม่ใช้แฟบรันแล้วปื๊ดเลยอะไวมาก คอมผมมันแรงมากแน่นอนอะ โอเค อ้าว ซ่อนอยู่หลังรถคิดว่าเราจะยิงได้อะไม่ใช่เจเว่น ถ้าเกิดเป็นเจเว่นนะครับจะ สามารถล็อกให้ option เข้าไปยิงได้ครับ แต่ว่าผมลองเล่นทีมัน bug ครับ bug กลายเป็น นี่ครับ โอเค มันจะลงมาตรงนี้นั่นไงบอกแล้วไงพอจำได้ครับ โตเกียวทาวเวอร์สวยมาก โอเคโอ้ย ถ้าเพลงไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ได้ บรรยากาศไปแล้วเนี่ย <laughs> พอดีว่ามันแบบว่ามี
見つけた。
โอเคมาแล้วครับ
弱そうね。なんなのこいつら。
โอเคโอเค
私がやるわ。待って、二人
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตัวแรกก่อนเลยตัวแรกก่อนเลยตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกก่อนเลยตัวแรกก่อนเลยโอเคโอเคโอเค โอ้ยที่จะยาวไปไหนเหรอจ๊ะโอ้ย ใจเย็นเย็น ใจเย็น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  โอ้ย คือทำรถผมก็ไปลงหมอบด้านล่าง มาเนี่ย โอเคโอเคโอเค โอ้ย บาเรียหาย นี่ ตรงนี้แหละนี่ วิธีผมนี่มันดีมากเลย รวมกันเป็น2ตัว แล้วก็ เป็นตัวใหญ่ด้วยลูกตาครับโอ้ยจะรอดเอานี่ไปบึ้มเกิดเป็น โอเค ยิงมันยิงมัน ยิงมันตูมเกิดเป็นโกโก้ครั้น เราลองตัวต่อไปเลยนะครับโอเค อีกรอบหนึ่งลองคนนี้แล้วกันนะครับ
よろしくお願いします。
โอเค
パワーアップ方式を選んで
เยี่ยม เอาด่านไหนก่อนดีเอาด่านแรกเหมือนเดิมดีก่อนดีกว่าไหม เหมือนมีสี่
地球にタッチして選ぶの。
เหมือนมีกี่ด่านนะไม่รู้เหมือนกัน เกาะกลางก็โอ้ไม่รู้โอเคเอาด่านแรก ก่อนแล้วกัน กินโยเกิร์ตอ่ะกินไม่ได้อ่ะไม่มีช้อนลืมหยิบช้อนมาต้องมาเป็นเสียง
私にできること
<laughs> เหมือนอย่างกับไอ้การ์ตูนสักเรื่องหนึ่งอ่ะ
戦うことだけ。識別不明の存在は
การ์ตูนอะไรนะที่เป็นผึ้งอ่ะโอเค
現在アクセス中。デストロイゼム
เดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกประการ โอเค
スピードアップ。
โอเคโอเค
スピードアップ。
ก็สองเลย เยี่ยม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  อ่ะ โอเค
マルチプル。マルチプル。
ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ ใช้ไว้ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย เสียงร้องเซเวอร์เลย
ツインミサイル。
ไม่ใช่แล้ว
ミサイルセット。
Desktop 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 Destroyer ไม่ใช่นะมันเกมเก่าที่คนชอบเล่นกัน
サイクロンレーザー。
รู้สึกเลเซอร์นี้จะต่างกันจังจิ้งเชิง โอเคโอเค โอ้ย โอเค เอาตัวเลขเหมือนเดิมครับ โอเค
これを倒せば。
รู้สึกเลเซอร์นี้คงจะแรงกว่านิดนึงนะแรงกว่าไม่แน่ใจ โอเคโอเคเหมือนเดิม โอเค โอ้ ต้องหลบเลยทีเดียวไม่งั้นโดน ไม่รู้เป็นไรชอบกดอย่างนี้เล่นๆ โอเค มีซิม เป็นปืนอะไรสักอย่างนะ <laughs> อย่างนี้ดีกว่า โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค อันใหญ่อันใหญ่เก็บเยี่ยม โอเค เออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไร เงินผมก็มีคนเลือกอยู่ตลอดเวลา โอเค เจอเจ๊เงือกเหมือนเดิมครับฮ่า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 
何この波動は。
あら、お姉さんが出てきてびっくりしたかな。悪い子にはお仕置きよ。
เหมือนพูดคนละคำนะ
あなたのお相手はこの子よ。
โอเค ก็ช่างเถอะก็ เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ โอ้โหเล่นงี้เลยเหรอเล่นงี้เลยเหรอ เอานี่ไปเกิดเป็นโกโก้ครั้นเอาเหมือนเดิมเอาโกโก้ครั้นไปกิน โอเค โอ้ย ว้าบเกิดเป็นโกโก้ครั้นอีกแล้ว
いやー、負けちゃったのね。
เยี่ยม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  เก็บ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  โอเคอุ้ยเย็นเอามาถูหน้าเฉยเลย
作戦完了。起動します。
โอเค เอาไง
今回は運が良かったです。
นี่เยี่ยมนี่เยี่ยมนี่เยี่ยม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 โอเคโอเค ใช้ได้อยู่อ่ะ ถ้ารวมกันแต่มัน ทำไงนะ โอ้ยเย็น โอเค ต่อเลยไม่ต้องมัวดู ผมเอาด่านที่ผมไม่เคยเล่นแล้วกันนะครับ อะไรดี
地球にタッチして選ぶの。
นี่แล้วกันนะครับด่านน้ำแข็ง <laughs> โอเค อุ้ย ไม่เอามาถูหน้าเล่นละ มาถึงไอ้นั่นนะครับ
私にできることは戦うことだけ。
เดิมเหมือนเดิม โอเค แต่ว่าผมอยากจะเล่นด่านที่เป็นด่านภูเขามากกว่า เพราะดีว่าเพลงมันน่าสนใจมากสวยมาก แนวด่านคล้ายๆของไอ้กาดิอุสภาคแรกแต่เป็นหิมะ โอเคหมายถึงภาคแรกคือหมายถึงภาค แรกเกมแรกเลยนะเรียกว่าเกมแรกก็ได้ โอเค โอ้ คริสตัลคริสตัล ตรงแนวทำแนวเหมือนกาดิอุสการ์เดนนะ เท้าชาอีกโอ้ย ว่าเสียงใครร้องสะใจกว่า มาถึงเวลาร้องโดน damage อะไรอย่างเงี้ย ผมว่า มันจะมีอีกพวกที่เหลือด้วยนะถ้าเกิดเป็น X 3 0นะ โอเค ไม่แน่อาจจะจำได้ว่า ชื่อที่ผมพูดไปในเกมเยอะเลยนะ Point Crow อะไรสักอย่างอ่ะเจม่วงอ่ะเจม่วงอ่ะ <laughs> แล้วก็เอมเมโลด้วยนะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ โอเคโอ้ย damage อีกแล้ว โอ้สไลด์ลงเลยทีเดียวโอ้ยอยู่พื้นล่างเกินก็ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเท้ามันชาจริงเลย มันละ เต็มไปด้วยน้ำแข็งครับ โอ้ยโอ้ยคะแนนคะแนน รัวๆน้องเพนกวินเข้ามาทุ่มน้ำแข็งให้เราครับโอ้ยมันมีการมาพุ่งใส่ นี่เล่นกันอย่างนี้เหรอ เอ้ยนี่ผมโดนอะไรเนี่ยอ๋อไอ้ข้างหลังนี่เอง จัดการมันเยี่ยม โอเคเอาคริสตัลน้อยๆอยู่ในน้ำแข็ง โอเคโอ้ย โอ้ยใจเย็นๆสิ โอเค แข็งบานเลยทีเดียว ผมว่านะ <laughs> ใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่ารอแป๊บหนึ่ง ช่วยทำลายน้ำแข็งให้หน่อยเซ่ ทำลายให้หมด ผมถึงจะผ่านไปได้ โอเคโอเค โอเคชาร์จค่อนข้างจะช้าเหลือเกิน โอ้ย โอเคโอ้ย เลเซอร์ซะเลยจะได้ทะลวง <laughs> นี่เป็นไง โอเค โอ้ โอ้น้ำแข็งระวังมันตกใส่หัว ระวังน้ำแข็งตกใส่ระวังระวัง โอเค
アラート、頭上に注意して。
มีเตือน โอ้ก้อนเบลเลอร์เลยโดนที่นี่วิงอ่ะผมเรียกว่าวิงแน่นอนอ่ะไม่รู้ว่านี้โดนหรือเปล่าคงจะโดนนะตอนที่ผมเล่นโอ้ย โอ้ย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  จนได้ ว่าแล้วเชียวโอ้ย โอ้ยบาลีหาย
非常に危険な状態です。
โอ้ยอย่าอย่าอย่าน้ำแข็งน้ำแข็งนี่ใช่ไหมเครื่องปล่อยหนึ่งขำนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมเยี่ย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 ม อ้าว นี่ผมจะทำท่าทำลายอีกเครื่องนึงแต่ทำลายไม่ได้ถ้าเกิดเป็นเจแว่นทำลายไปได้ไปแล้วแหละ เหมือนไปดูใน YouTube มานะ โอเคชอบดูมากเลยเกมแนวนี้บอส แหมมาเป็นเขาเรียกว่าอะไร
敵の通信ではないようです。
โอเค
このメッセージを受け取った方にお願いします。
โอ้
私の星を助けて。
โอเค
クリスタルに含まれる過去の記録のよう。
มาเป็นคล้ายๆจออะไรสักอย่างเลย แนวจะเล่นแนวกับฮาร์ดไลท์เลย โอเคโอเคโอ้เอานี่ไปเลย เอาของพันไปกินซะ โอเค กินซะ โอ้ยใจเย็นๆเลยโอ้ยโอ้ย เต็มๆเลย
スピードアップ。
เอานี่ไป โอเคโอเคโอเค โอ้โห จะบ่อยเกินไปแล้ว โอเคป้าบเรียบร้อย เยี่ยม
映像
อะไร
停止しました。 Mission completed。作戦完了。起動します。
ทำได้ไงทีนี้
何が悪かったのかな。次のミッションに向かってください。
เล่นเซิร์ฟเวอร์เลยผมอะ
おかえりなさい。
โอเค <laughs> ไม่มองได้ไหมผมไม่มองหน้ามันได้ไหมขำนะ